สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้นะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็มีประกาศเตือนเรื่องอากาศเย็นลงด้วยนะครับสำหรับประกาศฉบับที่ห้าประกาศฉบับนี้นะครับลงวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เป็นฉบับที่ห้าประกาศเตือนว่านะครับ เนื่องจาก ความกดอากาศสูงกำลังแรงนะครับจากประเทศจีนเนี่ย ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคกลางภาคออกและภาคอีสานกรุงเทพปริมณฑลเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำให้บางส่วนเนี่ยนะครับของกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยและบริเวณภาคอื่นด้วย จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกและอุณหภูมิจะลดลง นะครับ ส่วนภาคเหนือภาคอีสานตอนบนๆเนี่ยจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศานะครับก็ขอให้พี่น้อง เกษตรกรรักษาสุขภาพกันด้วย ส่วนทางฝั่งภาคใต้นะครับ มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้เนี่ยในช่วง สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายนเนี่ย จะทำให้ฝนตกหนักเกิดขึ้นยังไงเดินเรือก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ มาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยด้านใต้เนี่ยนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ทำไว้นะครับ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกเนี่ยก็ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับอากาศจะเย็นลงนะครับประมาณ สองถึงสี่ องศาเลยทีเดียวนะครับก็ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยส่วนภาคใต้ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมานะครับจนถึงสงขลาจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับยังไงพี่น้องทางภาคใต้ก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยอาจจะเกิดน้ำท่วมได้นะครับ ส่วนพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นลงในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศานะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนกำแพงเพชรตากนะครับ ส่วนยอดดอยก็อากาศหนาวอุณหภูมิเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาในช่วงเช้านะครับ ส่วนสูงสุดเนี่ย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาส่วนยอดดอยก็อยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบสอง องศาก็ถือว่าหนาวพอสมควรนะครับทางส่วนภาคเหนือส่วนภาคกลาง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศากรุงเทพปริมณฑลลดลง หนึ่งถึงสอง องศานะครับต่ำสุดเนี่ย ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะมีกระบี่พังงาตรังสตูลนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา นะครับส่วนภาคตะวันออกนะครับอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนภาคอีสานนะครับ อาจจะมีอากาศเย็นลงในช่วงเช้ากับลมพัดแรงในส่วนภาคอีสานนะครับอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสยอดภูจะมีอากาศหนาว ยอดภูเนี่ยจะมีอากาศหนาวประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาซึ่ง อุณหภูมิเนี่ยก็ไม่ได้ห่างจากทางภาคเหนือมากนักนะครับส่วนถ้าไม่ใช่ยอดภูเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศานะครับ เดี๋ยวเราไปดูโมเดลของ windy ดอท คอม กันก่อนนะครับว่าจะมีสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูโมเดลพยากรณ์อากาศจากเว็บ windy ดอท คอม กันก่อนนะครับพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นมวลอากาศเย็นนะครับกำลังแผ่ลงมานะครับปัจจุบันนี้ก็ปกคลุมแล้วนะครับโซนนี้เนาะนะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าๆเนี่ยจะมีอากาศเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสี่ องศาเลยทีเดียวนะครับส่วนส่วนภาคใต้ก็จะมีฝน นะครับเนื่องจากลมมรสุมพัดผ่านปกคลุมบริเวณอ่าวไทยในโซนนี้นะครับ ในวันพุธเนี่ยจะมีฝนในช่วงไหนและจะมีอากาศหนาวเพิ่มมากขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูโมเดลไปกันเลยนะครับ พอเข้าวันพุธประมาณสักเที่ยงคืนนะครับพี่น้องสกอร์จะเห็นนะครับอากาศหนาวเนี่ยเริ่มแผ่เย็นลงมาแบบ เห็นไหมครับ เส้นตัวนี้เนี่ยเส้นความกดอากาศสูงเนี่ยมันจะเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับแต่ก่อนเนี่ย เมื่อวานเนี่ยวันที่เก้าเนี่ยมันขยับออกห่างกันใช่ไหมครับวันนี้ประมาณสักแปดโมงเนี่ยมันเริ่มถี่ขึ้นมาแล้วนั่นแสดงว่าอากาศหนาว ลมมันก็จะเริ่มมานะครับมันก็จะเย็นลงนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆ ไปจากแปดโมงนะครับ จากแปดโมงทางภาคใต้ก็จะเริ่มฝนแล้วนะครับประมาณสักช่วง เที่ยงเที่ยงก็จะเริ่มมีฝนแล้ว ไล่ตั้งแต่ชุมพรลงมานะครับจดนราธิวาสเลยทีเดียว จากเที่ยงวันนะครับ จากเที่ยงวันเราก็จะเห็นว่าฝนก็จะเริ่มน้อยลงในช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาทางภาคใต้ ส่วนภาคอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับฝนก็จะแทบไม่มีเลยจะมีอากาศเย็นนะครับ ส่วนเข้าวันพฤหัสที่สิบเอ็ดเนี่ย ช่วงเช้าประมาณสัก เจ็ดแปดโมงเช้าเนี่ยภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝน ตั้งแต่ชุมพรนะครับจดนราธิวาส แล้วก็ในช่วงบ่ายๆก็จะมีฝนเพิ่มเติมอีกในส่วนภาคใต้ ส่วนภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางส่วนนี้เนี่ยก็ยังหนาวเป็นปกตินะครับ พอเข้าวันศุกร์ที่สิบสอง นะครับส่วนภาคเหนือก็จะมีฝนบ้างแถวเชียงรายกับเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ทางส่วนภาคใต้เนี่ยก็ยังไงก็ใช้ความระมัดระวังเพราะว่าอาจจะมีฝนตกหนักแถว ชุมพรจนถึงสุราษฎร์ธานีส่วนนี้นะครับ แล้วก็พอเข้าที่สิบสาม ฝนก็จะมาหนักแถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โซนนี้นะครับดูนะครับโซนนี้นะครับ แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย จะมีฝนตกหนัก เพราะว่ามันมีร่องมรสุมผ่านบริเวณปกคลุมอ่าวไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็จนถึงประมาณสักสามทุ่มภาคใต้ก็ยังมีนะครับส่วนภาคตะวันออก จะมีฝนหลงฤดูในช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับ ครับจะมีฝนหลงฤดูในภาคตะวันออกนะครับ ประมาณที่สิบสามเวลาหนึ่งทุ่มนะครับถ้าพี่น้องจังหวัดตราดจันทบุรีก็ใช้ความระมัดระวังด้วย นะครับ พอเข้าวันที่สิบสี่เป็นวันอาทิตย์นะครับก็จะมีฝนส่วนภาคใต้ ช่วงเช้าจะไม่มีมากนะพอเข้าช่วงบ่ายจะมีฝนแถบเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ในโซนนี้นะครับ พอประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ก็จะตกลงเกือบทุกจังหวัดในทางภาคใต้นะครับ ส่วนภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกก็จะหนาวเป็นปกติ พอเข้าวันจันทร์ที่สิบห้านะครับ วันจันทร์ที่สิบห้าเนี่ยภาคใต้ก็จะเริ่มฝนตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับเริ่มจากประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานี พอเข้าช่วงบ่ายก็จะกระจายทุกจังหวัดเลยนะครับทีนี้ สิ่งที่น่าห่วงอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าตามโมเดลนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวขอซูมเข้าไปนิดหนึ่ง นะครับ ในวันที่สิบห้าเนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับขอไปดูนะครับซูมใหญ่ไปนิดหนึ่ง ในส่วนนี้ นะครับ ถ้าตามโมเดลที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นฝนใช่ไหมครับในวันที่สิบห้าวันจันทร์เนี่ย ครับ เราจะเห็นฝนหลงฤดูมานะครับในโซนภาคอีสานตอนล่างได้แก่ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีฝนหลงฤดู ถ้ามาจริงๆเนี่ยนะครับประมาณสัก สี่ห้า วันเนี่ย ใครเกี่ยวข้าวช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้าตากข้าวก็ต้องรีบเก็บให้ทันเนี่ยนะครับโซนอีสานตอนล่างๆเนี่ย มันเป็นฝนถ้าเหลืองๆแบบนี้นะตกแรงอยู่นะครับในส่วนนี้ไปกันต่อจาก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับวันจันทร์ที่สิบห้า ก็ช่วงดึกๆเที่ยงคืนเนี่ยก็ยังมีฝนอยู่นะครับเห็นไหมครับในส่วนนี้ จะมีภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง แล้วก็ภาคกลาง นะครับจะมีฝน ประมาณวันที่สิบห้านะครับจะมีฝนในช่วงนี้ พอเข้าสิบหกปุ๊บเที่ยงคืนนะครับ เข้าที่สิบหกเที่ยงคืนก็จะยังปรากฏฝนอยู่แต่ก็ไม่มาก ฝนเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบหกจนถึงแปดนาฬิกาจะอยู่ในภาคภาคตะวันออกและก็ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑล เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ในช่วงวันที่สิบหกเนี่ยฝนก็จะอยู่ในโซนภาคใต้นะครับประมาณสัก ช่วงเช้าพอเข้าช่วงบ่ายเอาอีกแล้วนะครับ พอเข้าช่วงบ่ายวันที่สิบหกเนี่ยประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกา ฝนมาอีกแล้วนะครับ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ภาคตะวันออกและภาคอีสภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลและก็ส่วนภาคใต้นะครับ ไปจาก สิบแปดนาฬิกา ก็จะมีฝนจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับภาคตะวันออกกับโซนภาคกลางและอีสานแถวนครราชสีมานะครับ ไปกันต่อจากที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเนี่ย ฝนก็จะน้อยลงจะไปอยู่ในโซนภาคใต้นะครับ ส่วนวันที่สิบเจ็ดช่วงบ่ายๆเนี่ยก็จะมีฝนประปรายในโซนภาคเหนือและก็ภาคกลางตอนล่าง ส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนปกตินะครับ พอวันที่สิบแปด สิบแปดเนี่ยเหนืออีสานกลางตะวันออกช่วงเช้าก็ไม่มีฝนพอเข้าช่วงบ่ายนะครับ พอเข้าช่วงบ่ายก็จะมีฝนในส่วนภาคใต้ อ่าแล้วก็มีฝนในส่วนภาคเหนือ ในช่วงประมาณสัก สองสาม ทุ่มนะครับ แล้วก็เข้าที่สิบเก้า ฝน ก็จะอยู่ในส่วนภาคใต้ในช่วงเช้า ก็ขอสรุปพยากรณ์อย่างนี้นะครับในวันพรุ่งนี้วันพุธที่สิบเนี่ย เหนืออีสานกลางตะวันออก นะครับไม่มีฝนมีแต่หนาวแล้วก็ภาคใต้เนี่ยจะมีฝนนะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังถ้าตามโมเดลนี้นะครับอันนี้เราควรระวังไว้ก่อนนะครับผมว่าจะเกี่ยวข้าววันอาทิตย์เนี่ย สิบห้า สิบหกเนี่ยมันจะมีฝนหลงฤดูมา สิบห้ากับสิบหกพฤศจิกายนเนี่ย อีสานตอนล่างนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ ภาคตะวันออกทั้งภาคเลยแล้วก็ภาคกรุงเทพปริมณฑล นะครับแล้วก็ภาคกลางเกือบทุกจังหวัด สิบห้า สิบหกเนี่ยเตรียมรับมือกับฝนให้ดีนะครับถ้าใครเกี่ยวข้าวอยู่ตากอยู่ก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่นะครับเผื่อว่า สิบห้า สิบหกเนี่ยมันเหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วันนะครับเผื่อโมเดลมันเปลี่ยนนะครับเผื่อความกดอากาศสูงเนี่ย หรือมวลอากาศเย็นเนี่ยมันไล่นะครับมันไล่อากาศร้อนหรือฝนลงมาด้านล่างเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ภาคใต้ แต่ขอภาวนาอย่าอย่าเข้ามาภาคอีสานเลยนะครับเพราะว่า ถ้าหนาวกับน้ำท่วมฝนมาเนี่ย อากาศก็เย็นนะครับสุขภาพ เด็กๆก็คนแก่ก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ปกติแล้วก็มีโมเดลหลายโมเดลนะครับว่าเข้ามาตรงนี้แต่ที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะถูกความกดอากาศสูงไล่ลงมาด้านล่างและเข้าสู่ภาคใต้นั่นเองนะครับเพราะ ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมของภาคใต้นั่นเองนะครับ ก็ยังไงช่วงนี้ก็พี่น้องเกษตรกรก็รักษาดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะอากาศเย็นลงแล้วในส่วนภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองเนื่องจากฝนตกหนักด้วยนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ